จังหวัดกำแพงเพชร เมืองมรดกโลกแห่งความรุ่งเรืองในอดีตกาล ดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ คลิปนี้ กระผมจะพาไปรู้จักอำเภอต่างๆ ในจังหวัดกำแพงเพชรว่ามีกี่อำเภอ และอำเภออะไรบ้าง 1. อำเภอเมืองกำแพงเพชร มี 16 ตำบล 220 หมู่บ้าน 2. อำเภอไทรงาม มี 7 ตำบล 71 หมู่บ้าน 3. อำเภอคลองลาน มี 4 ตำบล 73 หมู่บ้าน 4. อำเภอขานุวรลักษบุรี มี 11 ตำบล 143 หมู่บ้าน 5. อำเภอคลองขลุง มี 10 ตำบล 101 หมู่บ้าน 6. อำเภอพรานกระต่าย มี 10 ตำบล 116 หมู่บ้าน 7. อำเภอลานกระบือ มี 7 ตำบล 67 หมู่บ้าน 8. อำเภอทรายทองวัฒนา มี 3 ตำบล 43 หมู่บ้าน 9. อำเภอปางศิลาทอง มี 3 ตำบล 42 หมู่บ้าน 10. อำเภอบึงสามัคคี มี 4 ตำบล 45 หมู่บ้าน 11. อำเภอโกสัมพีนคร มี 3 ตำบล 44 หมู่บ้าน จังหวัดกำแพงเพชร มี 11 อำเภอ 78 ตำบล ประมาณ 965 หมู่บ้าน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ